พูดคุยกับอาจารย์ทวีศักดิ์แสงเงินสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับอาจารย์ครับการเดินขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมเดี๋ยวนี้มีทั้งกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยแล้วก็กระจายไปหลายจังหวัดนะครับเพราะงั้นเองเนี่ยการชุมนุมแต่ละกลุ่มเองก็จะมีข้อเรียกร้องที่ต่างกันไปในข้อยิบย่อยนะฮะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าทุกคนเนี่ยยึดหลักของสามข้อเรียกร้องใหญ่ๆนั่นคือการหยุดคุกคามประชาชนยุบสภาและ
ครับ แก้ไข
การแก้รัฐธรรมนูญนะครับอาจารย์ครับ
แก้รัฐธรรมนูญ
อีกกลุ่มหนึ่งที่การเคลื่อนไหวมีขึ้นล่าสุดนะครับหลังจาก สิบเก้า กันยายนชุมนุมใหญ่นั่นก็คือกลุ่ม iLaw เดินขบวนข้างถนนกันไปเป็นแถวแนวยาวเลยนะครับอาจารย์ทีนี้เนี่ยเขาให้ข้อเสนอแล้วก็อธิบายหลักเกณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับการตั้งสสรในรูปแบบที่เจาะลึกถึงรายละเอียดนะครับไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันมากนักนะครับเขาบอกว่าการที่จะให้มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนเนี่ย ต้องเลือกได้เพียงกลุ่มเดียวเบอร์เดียวนะครับจากนั้นก็เอาคะแนนมาคำนวณที่นั่งสสรคล้ายกับการเลือกตั้งแบบระบบบัญชีรายชื่อนะครับเพื่อจะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงนะครับอันนี้คือรายละเอียดที่เขาพูดเอาไว้คร่าวๆนะอาจารย์นะในการตั้งสสรในมุมมองอาจารย์เนี่ยถ้าเทียบกับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กับการตั้งสสรชุดใหม่ที่เรายังไม่เห็นว่าแง่มุมในการตั้งมันจะเป็นยังไงแต่ยึดหลักว่าต้องไม่ลักไก่ไม่ลักลั่นและก็จริงใจที่จะถ่วงดุลอำนาจของทุกฝ่ายให้เข้ากันเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นยังไงและมันควรจะมีบุคคลใดเข้าไปมีส่วนร่วมบ้างอาจารย์
คือที่จริงไอการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นสาระสำคัญ
อืม
ของการ เคลื่อนไหวแต่ละกลุ่มแต่ละหน่วยที่ออกมาในการเรียกร้อง
ครับ อืม
สิทธิพื้นฐานว่ารัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยมันควรที่จะได้รับการแก้ไข
ครับ
เพราะว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่มันยากต่อการสร้างระบบประชาธิปไตย
อืม
นะครับในระบบการปกครอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเห็นไหมทุก กลุ่มที่ออกมา ประท้วง จุดหลักของมันก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าลงรายละเอียด ผมคิดว่าถ้าลงรายละเอียดเนี่ยมันเป็นเรื่องของ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญมากกว่าแต่อย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีหลัก ของมันนั่นก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าจะแก้ไปแนวไหนอย่างไรจะตั้งสสรหรือไม่ซึ่งขณะนี้ทางสภาเนี่ยเขาก็ดำเนินการอยู่
ครับ ครับ อืม
นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ต้อง ยอมรับในความเป็นจริงว่านักการเมืองทุกคนนะครับมันก็ยึดอยู่อำนาจ
ครับ
เพราะฉะนั้นอำนาจอยู่ที่ใครเนี่ยเป็นธรรมชาติของมนุษย์มันก็หลงในอำนาจและจะต่อยอดต่ออำนาจไปเรื่อยๆถ้าไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคและขวางไว้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องเกิดสมดุลที่เขาเรียกว่าการถ่วงดุลอำนาจ
ครับ อืม ครับ อืมครับ ครับ
และมีกติกากฎเกณฑ์คือรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับออกมาตั้งเป็นกฎเกณฑ์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยiLaw เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาค่อนข้างจะลงรายละเอียดนิดหนึ่งเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นกรอบ
อืม
ในการทำให้เป็นรูปธรรมว่าเออนะเราต้องปรับอะไรบ้างสิ่งที่สำคัญหนึ่งองค์กรอิสระ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยตาม กฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีองค์กรภาคประชาชนเข้ามา แต่จะลงรายละเอียดกว่าพรรคการเมือง
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
เพราะอะไรครับเพราะเขาอาจจะมองในรายละเอียดว่ามันกระทบต่อสิทธิ์ของประชาชน
ครับ
และได้มองเห็นว่าไม่ว่าต่อองค์กรอิสระ ซึ่งถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญไม่ใช่องค์กรหลักก็จริงอยู่แต่เป็นองค์กรสำคัญในการแก้ไขปัญหาถ้าองค์กรอิสระเนี่ยไม่เป็นกลางเสียแล้ว นะครับทำตัวเป็นเหมือนกับตัวช่วยนะครับให้ฝ่ายที่มีอำนาจเนี่ยมันก็สร้างปัญหาถ้าทุกอย่างเนี่ยดำเนินการตรงไปตรงมาชัดเจนถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด
อืม ครับ
ขาวเป็นขาวดำเป็นดำปัญหามันไม่คงมาถึงขนาดนี้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางฝ่ายที่ร้องเรียนเรียกร้องในตอนนี้นะ ก็ว่าหนึ่ง คุณต้องไปดูเรื่ององค์กรอิสระ
ครับ
ตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญกกต.อะไรเยอะแยะเลยสิทธิมนุษยชน
อืม ปปช กสม
ปปชอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
สิทธิมนุษยชนเหล่านี้ ต้องไปดูแต่ถามว่ามันมีเหตุมีผลไหม มันก็คล้ายกับว่าเหมือนกับเรื่องจริงที่เขาว่าถูกไหมครับไม่เขาว่าอะไรเขาทำมาแล้ว
อืม
นะองค์กรอิสระนะครับเวลาเลือกตั้งเข้ามาใหม่แต่งตั้งเข้ามาใหม่ นะครับมันต้องแต่งตั้งลักษณะกลุ่มคนที่มองเห็นได้ว่า เพื่อสนับสนุนให้ผู้มีอำนาจ
ครับ
ในขณะเดียวกันนั้นพอมีเรื่องมีราวต้องให้องค์กรอิสระวินิจฉัย เราก็จะมองเห็นได้ว่าเป็นวินิจฉัยในลักษณะ ไม่ตรง
อืม
กับความรู้สึกหรือข้อกฎหมายหรือระเบียบความน่าจะเป็น
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิด มวลชนออกมาเยอะ
อืม คนสัมผัสไม่ได้ถึงบรรทัดฐาน
ถูกต้องครับ
โดยเฉพาะการตัดสินคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองต่างๆนี่นะครับ
ใช่ครับ
อืม ก็รู้สึกว่ามันเอ็นเอียงในทำนองนี้นะฮะ ในการปราศัยของการเดินขบวน
ใช่ครับ
iLaw เนี่ยเล็กๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่ามันผิดอยู่ฝั่งเดียว มันมีปัญหาอยู่ฝั่งเดียว มันยุบพรรคกันอยู่ฝั่งเดียว
ใช่
ไอ้แบบนี้ก็มีอยู่ตลอดนะครับ สสรเนี่ยครับอาจารย์ ค่อนข้างจะมีความสำคัญในการเป็นตัวการที่จะไปร่างรัฐธรรมนูญกันใช่ไหมอาจารย์ เพราะว่าชื่อเขาคือสภา
ใช่ครับ
สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ
สภาร่างรัฐธรรมนูญ
ทีนี้เนี่ยนะครับ คนที่เสนอในรายละเอียดครั้งนี้เขาบอกว่าหลักการเนี่ยพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเนี่ยถ้าให้พูดเฉพาะหลักการมันสวยหรูมันดีหมดนะครับ แต่วิธีการปฏิบัติการลงรายละเอียดเนี่ยก็ไม่ค่อยพูดถึงอย่างที่อาจารย์ว่านะครับสสรต้องมี
ครับ
สองร้อย คน มาจากการเลือกตั้งแบบสัดส่วน นะ โดยใช้ประเทศเนี่ยมาเป็นเขตเลือกตั้งกันเลยนะครับ ผู้สมัครรับเลือกตั้งจะสมัครแบบคนเดียวหรือแบบกลุ่มก็ได้ อัน อันนี้คือยังไงอาจารย์
คือหมายความว่าการผู้สมัครเนี่ยเขาเหมือนเลือกผู้แทนสมัยก่อนนะ
อืม อืม
เบอร์เดียว
ครับ
ยกทั้งเขต
อืม
เลือกเป็นกลุ่มเลยหนึ่งสองสามเบอร์เดียว
อืม แต่ว่าสสเนี่ยจะจำนวนมากกว่ามีทั้งแบบเขตและบัญชีรายชื่อ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักคิด ของiLawเนี่ยนะครับที่เขาเขียนในลักษณะ แบบวิธีการลงรายละเอียดว่าวิธีการเลือกสสรเลือกอะไรยังไงเนี่ย
อืม ครับ
ซึ่งที่จริงในความเป็นจริงณขณะนี้เนี่ยขอเพียงว่า ให้ลุ้นให้ได้ว่าให้มีการตั้งสสรไปก่อนเนอะ
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ส่วนตั้งแล้วเนี่ยวิธีการเนี่ยผมว่ามันอยู่ในรายละเอียดประกอบณขณะนี้เนี่ยถ้าบ้านเมืองให้มันเดินไปได้ปัญหาลดน้อยลงเนี่ยนะครับให้มีการตั้งสสรให้ได้
อืม
ซึ่งณขณะนี้เนี่ยยังไม่รู้เลย ว่าจะได้ ตั้งสสรหรือเปล่าเพราะอำนาจ
เอ่อ จะได้แก้มาตรา สองร้อยห้าสิบหก เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ตั้งสสรเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ถูกไหมครับ นะครับเพราะ
และกติกาในการหาสรเป็นอย่างไร
ยังเป็นอย่างไรก็ว่ากันแต่ที่จริงเนี่ยแต่ก็มันมีส่วนดีอยู่บ้าง
อืม ครับ
อย่างน้อยเนี่ยเคาะหรือส่งสัญญาได้รู้ว่าเออถ้าเลือกสรคุณต้องไปแนวนี้นะไม่ใช่คุณแบบลักไก่มาเป็นก้อนเป็นกำในลักษณะแบบหมกเม็ดออกมาและเกิดปัญหาอีก
อืม ครับ
แต่ถ้าเรามาตีกันไว้ก่อนว่าเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่นะอย่างน้อยคนคิดจะทำเนี่ยก็สะกิดใจบ้างแล้วแหละว่าเออ
ครับ
เหมือนจิ้งจกอ่ะเขาทักกันยังต้องหยุดเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยออกมาทักท้วงแล้วชี้ให้เห็นว่าเออปัญหาอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกลักษณะกฎเกณฑ์กติกาสสรเป็นแนวนี้นะ
อืม ครับ ครับ
แต่เบื้องต้นเนี่ยความผิดของผมก็คือว่า มันต้องมีหลักคิดและวิธีการนะครับที่ให้มันเกิดสสรให้ได้
ครับ
แต่ที่สำคัญเนี่ยถ้าสวปัจจุบันนี้ไม่เอาด้วยมันก็ต้องล่มอยู่ดีถูกไหมครับยกเว้นว่ากลุ่มมวลชนเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีอำนาจ
อืม มีการแสดงพลังกดดันเข้าไปในสภาครับ
มีการแสดง ใช่ครับมีการแสดงอำนาจบทบาท
ครับ
นะครับให้สวเนี่ยคิดได้ นะครับคิดได้ฉุนคิดได้ว่าเออถ้าดื้อรั้นไปเนี่ยประเทศชาติจะมีปัญหา
อืม
ก็เลยต้องถอยคนละสองสามเก้าแล้วไม่ใช่เก้าเดียว
ครับ
คนละสองสามเก้ามันจึงเกิดให้มีสสรได้ครับ
อืม นะครับ อาจารย์ครับ คนไม่ค่อยพอใจองค์กรอิสระเป็นอย่างมากนะครับ ในการเดินขบวนครั้งนี้ก็จะเห็นว่าพูดถึงเรื่องสวกันเยอะนะครับสวเชื่อมโยงกับองค์กรอิสระอย่างไรบ้าง
ครับ
และเราก็เห็นว่าองค์กรอิสระในชุดนี้เนี่ยบางองค์กรถูก set zero และก็มีบางองค์กรอีกเช่นกันส่วนน้อยที่ไม่ถูก set zero ก็เหมือนกับว่าพอใจกับบุคลากรชุดเดิมอยู่แล้ว อย่างกกตเนี่ยมากันหลายครั้งหลายคราวนะกว่าจะได้ตัวละครที่ค่อนข้างน่าพอใจในฝั่งผู้มีอำนาจสมัยคสชนะครับ
ที่ ครับ
สวเนี่ยนะครับ เอ่อทำหน้าที่อย่างไรกับองค์กรอิสระครับ ที่จะที่จะทำให้ประชาชนรู้สึกว่ามีส่วนร่วมมากที่สุด
คือ เป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญนะ
ครับ
คือ ลักษณะของ องค์กร ตรงนี้นะครับคือสวเนี่ยก็เรียกว่าสภาสูง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคนพิจารณา เลือก องค์กรอิสระ
อืม ถ้าเป็นสวปกตินะ
เข้ามา แต่เป็นสวปกติแม้แต่สวปัจจุบันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ อืม
ก็คือหมายความว่า องค์กรอิสระต้องผ่านความเห็นชอบสภาสูง
ครับ
จึงจะจบไปเป็นองค์กรอิสระได้
อืม แต่ว่าวิธีการคัดเลือกการได้มาก็จะมีคุณสมบัติต่างๆเนี่ยเลือกเฟ้นมาแล้ว
มีคุณสมบัติต่างๆเลือกเฟ้นมาแล้ว
ครับ
นะครับมีการกลั่นกรองมีความมั่นคงอะไรต่ออะไรเลยสืบหาข้อมูลแล้วเพราะว่าเป็นคนดีที่สุดแล้ว
อืม ก็คือตรวจสอบคุณสมบัตินั่นแหละ
ในประเทศนี้ตรวจสอบมาแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยตรวจสอบก็เป็นเรื่องธรรมดา ใครเลือกใครเนี่ยให้มาทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ย ถามว่าเราต้องเลือกใครอ่ะ ถ้าผมมีอำนาจถ้าคุณธงชัยมีอำนาจ
อืม ก็
ก็ต้องเลือก
ก็ ก็ส่วนใหญ่ถ้าถ้าระบบดี
<laughs> อ่าพูดต่อพูดต่อ
ถ้าระบบดี
ครับ
มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุคคล ถูกไหมถ้าระบบดีเนี่ยมันก็เป็นการโหวต
ครับ ครับ
เพื่อจะให้ได้คนเลวน้อยที่สุด
ถูก
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าระบบไม่ดี มันก็ให้อำนาจกับคนเยอะในการนำไปใช้ ซึ่งเราก็ไม่มั่นใจว่าไอ้ที่ได้มามันคนดีไม่ดีไหม
ครับ
นะ เราก็ต้องการระบบดีถูกไหม เพื่อคัดสรรคนที่เลวน้อยสุด
ถูกต้อง
อ่า
แต่ทีนี้เวลาสวเขา สุดท้ายเนี่ยมันจบที่สวว่าเอาหรือไม่เอา
ครับ อืม
และเอานี่คือเอาใครที่เขาเลือกมาให้แล้วเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเขาเลือกมาให้แล้วเนี่ยก็เหมือนกับสวที่ว่ามาเลือกนายกได้ เขาเลือกมาแล้วสิบคน
อืม
แล้วเลือกห้าคน
ครับ
ก็จงเชื่อว่าในสิบคนนั้นเนี่ยคนเป็นคนของคนที่เขาเลือกมาแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยคนของเขาคนผู้มีอำนาจ ก็ต้องได้
ครับ
เพราะในสิบคนใช่ทั้งนั้น
อืม
จับตัวไหนก็ ออกแต้มของผู้มีอำนาจหมด
อืม
นั่นคือกระบวนการสรรหา
ครับ
วิธีการสรรหาดีแต่กระบวนการนั้นเนี่ยในการดำเนินการการได้มาซึ่งคนเนี่ยลักษณะอย่างดีเนี่ยมันก่อให้เกิดว่าไม่สามารถองค์เลือกคนองค์กรจะให้เป็นอิสระได้เพราะกระบวนการสรรหาเป็นอย่างที่ว่าถูกไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าหากว่ากระบวนการสรรหานั้นตรงไปตรงมาเอาคนความรู้ความสามารถและมีความอิสระทางความคิดและตัดสินใจได้ในลักษณะอยู่บนพื้นฐานผลประโยชน์ ทั้ง อำนาจทั้งผลประโยชน์ทางทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่ไม่มีเนี่ยปัญหามันจะไม่มี แต่กระบวนการคัดคนเข้ามาเพื่อเป็นฐานในการแก้ไขปัญหาหรือสนับสนุนให้ตัวเองและมีอำนาจนั้นนั่นคือประเด็นเริ่มต้นการสรรหาที่ไม่ถูกต้องมาแล้วตั้งแต่ต้นแต่ถามว่าระบบดีไหมดีดียังไงก็มีการสรรหาคนดีนู่นนี่นั่นเลือกตั้งแต่ศาลฎีกาอะไรเยอะแยะเลยเข้ามานั่งอยู่ตรงนั้นแต่ในขณะเดียวกันนั้น
อืม
ใครล่ะ เป็นคนคัดเข้ามาถูกว่าก็ผู้มีอำนาจ
ครับ
นะครับแต่ถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยนะเอาชื่อคุณสมบัติมาเลย
อืม
ใส่เข้าไปจับฉลากยังดีกว่าด้วยซ้ำไป
อืม นะครับ
ถูกไหม เพราะฉะนั้นคือคนเลือกคนมันก็ต้องเลือกคนมาใช้งานของตัวเองนั่นหลักคิดธรรมดาแล้วบอกมาเป็นอย่างนี้ทุกคนก็ต้องกระทบโดยตรงและเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้เลยมีการเรียกร้องให้มีการ
อืมนะครับ
เลือกสสรและบรรจุเรื่องละเอียดว่าองค์กรอิสระนะต้องเซ็กซีโร่ใหม่ต้องมาว่ากันใหม่นะแล้วบ้านเมืองจะสงบสุข
อืม อืมองค์กรอิสระใหม่ สวใหม่นะ ระบบประยุทธ์ไม่มีแล้วก็รัฐธรรมนูญใหม่
ครับ
โดยมีสสรที่มีรายละเอียดโดนใจประชาชนด้วยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะว่าได้มาแค่สสรหน้าตาเป็นยังไง
ครับ
รายละเอียดเป็นแบบไหน ไม่ได้สนใจกันแล้ว อย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยนี่ก็เป็นการชุมนุมของกลุ่ม
ใช่ครับ
iLaw และก็พันธมิตรอีกกลุ่มหนึ่งที่เคลื่อนไหวหลังจาก สิบเก้า กันยายน และก็จะไปติดตามความเคลื่อนคืบคืบหน้ากันในสภาคือวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ที่จะมาการพิจารณาเกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยนะครับก็เป็น
ครับยี่สิบสามยี่สิบสี่
แรงกดดันที่ส่งไปยังสภาในวันนั้นแน่นอนนะครับ วันนี้ขอบคุณทนายความทวีศักดิ์แสงเงินขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์